ครับท่านผู้ชมครับ ผมก็เพิ่งรับทราบมาว่า กับไอ้ขวานนะครับ หรือว่าท่านขวานนี่นะครับ ก็ทำน้ำเชื้อแล้วนะครับ ทำน้ำเชื้อ ผลิตน้ำเชื้อขายเลยนะครับ ท่านที่ต้องการทายาทของไอ้ขวานนะครับ ไว้เป็นวัวชนประจำคอกประจำค่ายตัวเองก็ติดต่อหมวดมนได้นะครับ หมวดมนนี่ก็เป็นเจ้าของไอ้ขวาน กับหรือว่าติดต่อที่อาจารย์จุมพล อาจารย์จุมพลนี่เป็นอาจารย์หมอ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ กับก็มีความรู้ความเข้าใจในเรื่องของการรีดน้ำเชื้อนะครับ ก็ติดต่อได้สองท่านนี้นะครับ กับอย่างที่บอกว่าสมัยก่อนนะครับ สมัยก่อนนั้นกับวัวดังๆ วัวดีกับ จะไม่เล็ดลอดออกไปข้างนอกเลยนะครับ เรื่องทายาท เรื่องสายพันธุ์ เนื่องจากว่าเขาหวงไว้ที่จะเก็บไว้ให้สืบทอดในวงศาคณาญาติของเขา ก่อนที่จะให้ผ่านไปข้างนอกกันไม่มี แต่ปัจจุบันนี้โลกมันเปลี่ยนไปเลยนะครับ สัตวแพทย์หลายๆ ท่านมีความชำนาญ มีความเชี่ยวชาญ มีความเข้าใจในเรื่องของการรีดน้ำเชื้อ เจ้าของโคเองก็เข้าใจในประเด็นนี้นะครับ จึงให้รีดน้ำเชื้อ เพื่อขายให้กับผู้สนใจที่จะนำวัวไปสืบทอดทายาทต่อนะครับ กับวัวดังๆ หลายๆ ตัวตอนนี้นะครับ ของโกเลียก็มีมากมาย ของหมวดมนนี่ก็ไอ้ขวานนี่ครับ โหนดศิริขวัญ กับก็เป็นอีกหนึ่งตัว ที่เป็นใช้คำว่าซุปเปิร์สตาร์ก็ไม่พลาดนักนะครับ ก็สามารถจะผลิตน้ำเชื้อขายได้แล้วนะครับ ติดต่อที่หมวดมน ติดต่อที่อาจารย์จุมพลได้นะครับ ถ้าซื้อ 1 ถึง 10 หลอดในคราวเดียวกันก็คือ 3,500 บาทนะครับ ถือว่าไม่แพง ราคาพอรับกันได้ว่าพันกันนะ แต่ถ้าท่านต้องการ 11 หลอดขึ้นไปราคาอยู่ที่ 3,000 บาทนะครับ กับน้ำเชื้อไอ้ขวานนะครับ ผมก็แจ้งเบอร์โทรไปข้างล่างนี้แล้วนะครับ ท่านก็แลตามเบอร์โทร ติดต่อประสานโดยตรงกันได้เลยนะครับ กับเป็นที่รู้ไอ้ขวานชนเก้าครั้งกับไม่เคยแพ้ใครนะครับ มันเคยล้มและลุกขึ้นมาชนะ มันเคยเข่าหักแล้วก็สู้เข่าข้างเดียวกับเข่าหักในนาทีที่ 7 ที่ 8 ตรงนั้นนะครับ สู้จนนาทีที่ท่านพิว่าชนะแดงท่อนรามได้นะครับ นี่คือสิ่งที่เป็นสิ่งที่การันตีว่ามันเป็นวัวที่สุดยอดมากๆ นะครับท่านผู้ชมครับ ครับ ก็เมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมามันก็ซ้อมนะครับ ผมก็ได้เก็บภาพการซ้อมของมันไว้ กับมันกลับมาสภาพสมบูรณ์เหมือนเดิมเลยครับ อีกไม่กี่วันจะมีข่าวดีชนชิงรถยนต์นะครับ กับตัวไหน ตัวที่ท่านก็พอเอ่ยชื่อท่านรู้จักอยู่แล้ว ครับ ตอนนี้ประสานงานกันได้น้อยๆ เลยนะครับ ไอ้ขวานว่าโอเคเลยครับ ยังแต่ควายตัวซุปเปอร์สตาร์อีกตัวกับสักก็โอเค ท่านก็ได้แล้ววัวชิงรถยนต์ครับ ส่วนจะลงตัวกันสนามไหน วัวคู่ชิงชื่ออะไรก็ติดตามนะครับ แต่น้ำเชื้ออย่าลืมนะครับ ติดตามเบอร์ข้างหลังนี้นะครับ ทางกล้อง จ่าบนทางของหมวดมนเนี่ยก็เราเรียกหมวดมน <laughs> หลายๆ คนยังเรียกจ่ายเลย ก็เป็นหมวดเป็นร้อยโทแล้วตอนนี้ครับ กับของอาจารย์จุมพลนะครับ ครับ ขอบคุณมากนะครับ แจ้งข่าวดีกันมาเพื่อทราบ